ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์ผูกจีนหัวหน้าทีมขาย มิตซูรีพับลิกวันนี้วันนี้ผมจะมารีวิวโชว์รูมใหญ่สุดในย่านปทุมธานี ครบสุด ในย่านปทุมธานี ลองดู รอบๆครับ รอบๆโชว์รูมเรา ขนาดนี้ ใหญ่สวยสวยงามที่สุดทันสมัยที่สุด เท่าที่มี ผม ตัวเราจะมีไททันจะมีสี่ประตู จะมีเอฟเพนเดอร์ปาเจโร่ และพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือของเราจะ ประตูแต่งพันดุ เราก็จะได้รถสไตล์ประมาณนี้ให้ลูกค้าโชว์อยู่ สุดท้ายที่แอดทาร์ด เรามีทั้งกาแฟเครื่องดื่มให้ลูกค้า ฮะแล้วเรามาดูรถ test drive ที่มีไว้ให้ลูกค้าทดลองขับ เรามีทั้งหมดห้ารุ่นนะครับจะมีไททัน จะมีปาเจโร่มีเอฟเวนเดอร์สองรุ่นเอฟเวนเดอร์คอร์สแล้วก็มีแคปพัท ไว้ให้ลูกค้าทดลองขับทุกรุ่น พร้อมให้ลูกค้าได้ไปวิ่ง เช็คระบบช่วงล่างของ ตัวมิตซูของเราว่าดียังไง น้ำ ที่นั่งเพียบพร้อม โอเค